พวงหรีดพัดลมร่วมงานศพแบบง่ายๆแล้วถวายพระ มาร์ยองทริคแอนทิปเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษเพื่อคุณ
มาร์ยองทริคแอนทริป ร้านมาร์ยองเสนอเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษเพื่อคุณโดยร้านมาร์ยอง ร้านมาร์ยองครบครันสรรพสินค้าเครื่องใช้ในบ้านคุณ ถูกครบดีที่มาร์ยอง
อันนี้จัดพัดลม สำหรับ งาน เร่งด่วนง่ายๆ งานฌาปนกิจที่วัดอะไร งานฌาปนกิจที่วัดคลองน้ำแดงโดยเจ้าภาพชื่อ
สมทรงอนันตศักดิ์
คุณสมทรงอนันตศักดิ์นะครับ เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากได้ไอเดียแบบพี่สมทรงนะครับ
มาที่นี่ได้เลย
อันนี้ต้นแบบคือคนนี้ครับ พี่สมทรงร้านตรงแม่น้ำคูถ้าใครผ่านแม่น้ำคูซอยสี่จะเห็นร้าน
ปากทางซอยสี่
ใหญ่ๆยาวๆนั่นนะมีอยู่ร้านเดียวนะครับแวะไปอุดหนุนกันได้เลย
ใช่เลย โอ้โหขอบคุณเรามากเลย
ครับผม
เหมือนกับใจเราตรงกันเลยพี่ก็มาเจอถ้าเราพี่ก็จะเชียร์ลูกค้ามานี่มันครบทุกอย่าง
ใช่ครับมันมันช่วยกัน